และมันดีมากเพราะมันทำให้คนตาบอดได้สนุกกับสุริยะคราส
เข้าใจว่าดวงอาทิตย์มันเป็นยังไงนะตอนนี้เราเข้าใจหลายเรื่องของดวงอาทิตย์แต่ก็
16:24
ดวงอาทิตย์ไว้และแบบนั้นฉันเลยเอานี่มาให้นะ
เลนส์มันเอียงเข้ามาจริงด้วยอ่ะมันดูเหมือนแพ็คแมนเลย
มันเป็นช่วงสุดท้ายของสุริยคราสอย่างที่บอกมันจะมืดอยู่วูบเดียวซึ่งดูสิมันจะเริ่มแล้วนะ คอยดูให้ดีๆแล้วกันนะ
ใช่มันเกือบ
ด้วย ตอนนี้ผมเห็นสุริยคราส3จะเห็นแล้ว
ใช่มันยังเหลือขอบอีกหน่อยนึงมันเริ่มเล็กลงแล้วนะ ดูตอนนี้สิเธอยังดูอยู่ไหม
โอ้
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วไงที่มงกุฎเธอเห็นรอบๆมันไหม
อ๋อ ค่ะ
ดูสิมันเหมือนกับ เตรียมตัวไว้เพราะ
ที่สุดก็คือตอนที่เราเห็นวงแหวนนั่นค่ะแล้วก็มงกุฎด้วย
หมดแล้วเราก็ทึ่งมากเพราะเราสามคนได้เห็นสุริยคราสนี่เป็นหนแรก
ในที่นี้ เป็นเลขที่พี่ชอบผู้ถาม ฮะ ดวงจันทร์อ่ะไม่ขับผมกลับบ้านดีกว่า อ่ะที่เรารู้เป็นโลกนะครับ โอเคดวงอาทิตย์นะครับ เห็นเลยเห็นเลย โอเคโอเคก็น้องมีหัวเอามีไฟ ใช่คนเห็นตรงกลางเนาะ คล้ายๆกัน นะ
มีใครจินตนาการออกไหม
เอา ที่1 2 3 4 ป 6.2 มันก็ต้องแบ่งเป็น2
โอเคครับ กล้าแสดงออกนักอย่างสุดยอดครับ
กับ2 1ของรางวัลมี อีกคนหนึ่ง นะ มันเกิดขึ้น ที่ 1.3 เมืองอะไรครับ
เมืองคาชิยูโย ประเทศชิลีครับ
มันเรียกว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าที่ ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ฟังคำถามดีๆนะครับ ในภาพยนตร์เนี่ย ตอบไปเลยครับ เท่าไหร่นะครับ จะเกิดสุริยคราสหรือ กี่ครั้งครับ 2 ถึง 5 ครั้งถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับเมื่อก่อนตอนที่เรียน สุริยคราสจะไปอยู่สุริยุปราคา เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ทั่วโลกแต่ประเทศไทยเนี่ยก็คือเกิดครั้งนั้น นะ
เกิดมาแล้ว
ปีนี้มีใช่ไหมฮะ
ปีนี้มีเกิดมาแล้วครับถามปีนี้มีการเกิดสุริยุปราคาวันที่เด็กครับ จริงๆ ภาพเหล่านี้คือปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดวันพระดูได้ละถ้ามีปฏิทิน แต่เราเคยสงสัยไหมว่า